ขออนุญาตอ่านคำถามที่ส่งมาทางแชทนะคะ คุณโสภณาถามว่าเนื่องจากเมื่อ10วันที่แล้วดิฉันประมาณการทำงานผิดพลาด อยากทำงานให้เสร็จ จึงนั่งทำงานยาวต่อเนื่องหลายชั่วโมง ประมาณ3วันร่างกายไม่ได้ขยับ และขาดการออกกำลังกาย ส่งผลให้เกิดอาการปวดหลังจนขยับร่างกายไม่ได้ เจ็บร้าวทั้งหลัง ทั้งเวลานั่งและนอน ดิฉันได้ใช้ความพยายามใช้ยา9เม็ด ขั้นแรกคือทำใจยอมรับวิบากและค่อยๆทำยาเม็ดที่พอจะทำได้ เช่นดีท็อกซ์โยคะ แช่ตัวด้วยน้ำสมุนไพร ดื่มน้ำสมุนไพรในตัว และน้ำคลอโรฟิลล์พอครบ7วันอาการดีขึ้น คาดว่าอาการนี้อาจเกิดจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ดิฉันจึงอยากขอคำแนะนำในการป้องกันและรักษาโรคนี้อย่างถูกต้องค่ะ สาธุค่ะ
ใช้ไปหลายเม็ดแล้วเนอะแต่ไม่ได้ยินคำว่ากัวซาคือยาเม็ดที่สองนะคะเพราะว่าเวลาที่ปวดหลังอ่ะแม้แต่ตัวเองนะคะก็เวลาปวดหลังก็ใช้ตัวยาเม็ดที่สองการกัวซานี่แหละเป็นหลักนะคะถ้าเราได้กัวซา ทั้งแผ่นหลังนะคะแล้วก็ไปไล่ตรงจุดที่เราปวดเมื่อยมากอ่ะเช่นอย่างตัวเองเนี่ยก็จะเป็นบั้นเอวกับสะบักเนี่ยจะเป็นหลักนั้นเราก็จะเน้นตรงสะบักแล้วก็บั้นเอวนะคะแต่ว่าไม่ทราบว่าของคุณอ่ะก็จะเน้นตรงไหนว่าปวดตรงไหนมากเราก็เน้นตรงนั้นแต่ทำครั้งแรกก็คือไล่ทั้งแผ่นหลังไปก่อนนะคะ แล้วก็ควรจะทำโยคะกดจุดทุกวันนะคะก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะแต่ถ้ากัวซาเนี่ยมันก็จะบรรเทาปวดได้รวดเร็วดีค่ะ
น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวอันเป็นที่เคารพยิ่งค่ะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะก็จะตอบเรื่องเกี่ยวกับปวดกล้ามเนื้อหลังเนาะ จริงๆแล้วสาเหตุเกิดจากที่ว่าเรานั่งนาน นั่งนานยืนนาน ก็จะส่งผลให้กล้ามเนื้อนะคะมันเกิดความเครียดหดตัวแข็งเกร็งค้าง ส่งผลให้ ภาวะคือร้อนเกิน ของดีเข้าไปไม่ได้ของเสียก็ออกไปไม่ได้เนาะถ้าตามหลักแพทย์วิถีธรรมนะคะ ทีนี้ ถ้าตามหลักของพี่พิมพ์เองแพทย์แผนไทยเนาะก็คือต้องนวดเนาะนวดเพื่อคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็หลีกเลี่ยง พฤติกรรมที่ก่อให้เกิดอาการก็คือนั่งนานเนี่ยมันส่งผลให้กล้ามเนื้อมันหดตัวแข็งเกร็งค้างแล้วแปะกระดูกสันหลังนะคะ ก็ส่งผลให้เราปวดเหมือนจะ เกิดการเหมือน หมอนรองกระดูกทรุดเบียดรากประสาทจริงๆมันยังไม่ทรุดนะคะถ้าทรุดจริงๆอ่ะจะเกิดอาการชาแล้วเดินไม่ได้ค่ะชาขา แต่ทีนี้เกิดจากกล้ามเนื้อมันหดตัวแข็งเกร็งค้าง ส่งผลให้เรามีอาการแบบปวด ค่ะ ทีนี้วิธีแก้ก็คือหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดอาการเช่นนั่งนานแล้วก็ถ้าศาสตร์แพทย์วิถีธรรมก็คือโยคะกดจุด แปะท่าเป็นท่านอนนะคะ แล้วก็เป็นท่ากัวซานะคะกัวซาแล้วก็กัวซาหลังเนาะหรือว่าถ้าเรา กัวซาเราไม่มีใครช่วยเนาะก็ กัวซาให้ตัวเองค่ะ ลักษณะนี้นะคะเราดึง ค่ะ ทีนี้อย่างพี่พิมเอง แพทย์แผนไทยก็จะมีอาจารย์ หมอนมสาวค่ะช่วยกดแก้อาการปวดหลังนะคะเราก็จะกดตามแนวกล้ามเนื้อค่ะ แต่เขาเรียกว่ากายอุปกรณ์ถ้าตามหลักแพทย์แผนไทยนะคะกายอุปกรณ์แก้อาการปวดหลังได้ หมอนนมสาวเราก็จะหาซื้อได้ทั่วไปค่ะตาม โดยเฉพาะกลุ่มของอโศกค่ะ จะมีจำหน่ายหมดนะคะแล้ว ของพี่พิมพ์เองจะใช้ท่อ PVC ค่ะ ขนาดใหญ่ประมาณนี้นะคะ แล้วเราตัด ประมาณสัก ข้อเขาเรียกว่า แขนเราเนาะ <laughs> ค่ะแล้วก็ห่อเป็นท็อฟฟี่ค่ะ
หนึ่งศอกประมาณหนึ่งศอกใช่ไหมคะประมาณหนึ่งศอก
ข้อศอกค่ะเนาะทีนี้เราใช้วิธีนอนค่ะ นอนแบบเราใช้วิธีนอนใช้ตรงกระเบนเหน็บนะคะ เรานอนไปเลยมันจะช่วยลดอาการปวดได้ก็คือ เรานอนทับแบบช่วงกระเบนเหน็บลักษณะนี้นะคะ ค่ะ จะช่วยลดอาการปวดได้แต่ด้วยความระมัดระวังนะคะอันนี้เขาเรียกว่ากายอุปกรณ์ทางตามหลักของแพทย์แผนไทยนะคะก็จะดัดแปลงใช้ห่อเป็นแบบทอฟฟี่นะคะหรือว่าถ้าเราปวดตรงช่วงบ่าสะบักแล้วก็ใช้วิธีหนุนลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ แหงน หน้า เราไปหาซื้อร้านค้าวัสดุได้ช่วยได้เยอะค่ะเราปวดตรงกระเบนเหน็บหรือปวดหลังค่ะช่วยได้เยอะเลยนะคะก็ขอนำเสนอแค่นี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่พิมพ์คุณโสภณามีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมคะ
คืออาการดีขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะ
แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาก่อนหน้านี้ค่ะเหมือนวิบากกรรมด้วยค่ะเพราะว่าก่อนหน้าที่จะเป็นน่ะ ทำจัดเทรนนิ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวเองโดนให้ที่ต้องไปตัดอวัยวะของแมลงเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
แล้วก็ไปตัดช่วงที่เขาเป็นช่วงตรงก้นพอดีเลยอะค่ะ
อืม
คือทำไปเยอะอะค่ะแมลงตัวเล็กๆอะค่ะแล้ว
ค่ะ
เราก็กะว่าตอนที่จะทำก็กะแล้วว่าเราต้องโดนแน่ๆเลยแต่ไม่คิดว่ามันจะแบบหลังจากจบ training ปุ๊บก็เรียบร้อยเลยค่ะเขาก็มาเลย
แสดงว่าเป็น คนดีนะคะแสดงว่าคุณโสภณาเป็นคนดีมาก
ค่ะ
ไม่ช้าเลย
เพราะตอนที่ ไม่ใช่พอตอนที่เป็นเราก็แบบโหแบบเราตัดไปแบบเป็นแมลงที่แบบประมาณ1 มิลนะคะแต่ว่าเราต้องไปตัดก้นเขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบหลายร้อยตัวเลยอะค่ะช่วงที่ทำเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็แบบตอนที่เป็นก็เราก็เลยคิดว่าเออยอมรับ <laughs> ยอมรับเพราะเรากะว่าเราน่าจะเป็นอยู่แล้วแล้วทีนี้ เราก็เลยได้รู้สึกว่า มันเป็นยังไงมันเจ็บปวดอะไรยังไงเงี้ยค่ะแต่ก็คือก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงก็เลยแต่ก็ลองใช้ยาเข้าเม็ดแต่ว่าก็จะมีคนอื่นมาพูดตลอดว่าไปหาหมอสิอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เงี้ยค่ะก็จะมีคนทักแต่เราก็เลยกะว่า เออถ้าเกิดเราทำใช้ทดลองใช้ยาเก้าเม็ดได้เราอาจจะแบบ เอาตัวเราเป็นอะไรนะเป็นเรียนรู้อะค่ะแล้วถ้าจะไปบอกต่อคนอื่นก็อาจจะทำได้นะคะ
ถูก
ค่ะ
แต่ก็ผ่าน
แล้ว
คือ
ไปโดยแบบฟุกๆ
ค่ะจริงๆแล้วยา9เม็ดเนี่ยค่ะบำบัด อาการนะคะหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยค่ะได้ดีนะคะ การโยคะนะคะท่านอนทั้งทุกท่าของท่านอนเนี่ยค่ะเป็นการแก้อาการของเส้นประสาททับเส้นสันหลังนะคะและยิ่งช่วงท่าที่นอนแล้วโยกเข่าเนี่ยค่ะถ้าบางทีเนี่ยเราโยกแล้วมันเข้าที่เข้าทางกรึบเดียวอะค่ะแบบมันเหมือนแบบมันจะแบบหายแบบ เหมือนหายเฉียบพลันได้เลย แต่ถ้าเราเป็นเหมือนเราเป็นสะสมหรือว่าบางทีมันเป็นวิบากของเราเนี่ยอันนี้เราก็ต้องรับก่อนเหมือนกับให้เราได้ต้องรับบ้างแต่มันก็จะช่วย
ค่ะ เพราะแบบตอนนั้นมันนอนไม่ได้ขยับไม่ได้ <laughs> คือแบบมัน
เออคือ
ขยับไม่ได้เลย
คือ ค่ะ ก็คือทำให้เราได้ชดใช้เนาะเมื่อเราชดใช้เสร็จแล้วเนี่ยเนาะสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นเนาะเราได้ใช้แล้ว ก็สามารถใช้ ยาเก้าเม็ดเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าตัวเองก็เป็นคนเป็นโรคเส้นประสาททับเส้นสันหลังเหมือนกันนะคะแต่เราก็จะต้องดูแลตัวเองตลอดชีวิตเนาะคนที่เป็นโรคเนี้ยค่ะตรงจุดเนี้ยจะเป็นจุดอ่อนแอของร่างกายเวลาที่เราโหลดงานหนักเวลาที่เราไม่ดูแลตัวเองนะคะมันก็จะมีอาการเตือนทีนี้เราอย่า ประมาทหรือว่าอย่ารอให้ตัวเองเป็นเยอะมันจะแก้ยาก เราก็จะแบบเหมือนกับพอมันมีอาการเตือนปุ๊บเราก็ต้องเข้าสู่ระบบนะ ไอ้ที่เราเคยออกนอกลู่นอกทางเนี่ยเราก็จะต้องชีวิตเราก็ต้องเข้ามาสู่ยา9เม็ดให้มันเคร่งครัดนิดนึงนะคะก็ต้องดูแลตัวเองอย่างเงี้ยแหละค่ะตลอดชีวิตของเราเนาะตลอดชีวิตเราก็ต้องดูแลตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะด้วยยา9เม็ดเนี่ยค่ะก็ได้แน่นอนเพราะว่าตัวเองก็ดูแลด้วยยา9เม็ดมาปีนี้เป็นปีที่16แล้ว
อยากจะถามว่า
หมอนรองกระดูกทับเส้นเช่นกัน
ตอนกลัวตายอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันเจ็บตรงระหว่างเอวตรงนั้นค่ะมันสามารถกัวซาได้เลยไหมคะหรือว่าไม่ควรจะกัวซาตรงนั้นค่ะเพราะ
ค่ะ
ได้เลย
ไม่แน่ใจเพราะบางทีก็ได้ข้อมูลว่าถ้าเจ็บตรงไหนมากๆไม่ควรจะไปกัวซาโดยตรงอย่างเงี้ยหรือว่า กัวซาตรงที่จุดสะท้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าปวดเมื่อยเนาะถ้าปวดเมื่อยก็ควรขออนุญาตตอบนะเมย์ถ้าปวดเมื่อยเนี่ย
ได้เชิญค่ะพี่
ค่ะ ถ้าปวดเมื่อยเนี่ยเราสามารถกัวซาตรงจุดที่เราปวดเมื่อยได้เลยแต่ถ้าจุดสะท้อนเนี่ยหมายถึงว่ามันมีบาดแผลค่ะสมมติว่าเราเป็นแผลตรงข้อมือด้านในเนี่ยเราก็อาจจะไปกัวซาด้านนอกของตรงฝั่งตรงข้ามกับแผล หรือบริเวณ ด้านหน้ามีรอยแผลเราก็อาจจะไปกัวซาแผ่นหลังแต่ว่าอาการปวดเมื่อยเนี่ยเราก็กัวซาตรงๆได้เลยค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมเพราะว่า
ก็คือน้ำหนักนะคะ
ตอนที่เป็นมันเหมือนแบบเรากระดูกมันทับอย่างเงี้ยค่ะพอกระดูกมันทับเหมือนพอกระดูกมันชนกันปุ๊บแล้วมันจะเจ็บร้าวแป๊บมากเลยเราก็เลยไม่แน่ใจว่า เราสามารถจะไปกัวซาระหว่างตรงช่วงเอวนั้นได้ไหมคะหรือว่าควรหลีกเลี่ยงดีกว่า
ก็คือกลัวซาได้ค่ะแต่น้ำหนักของเขาเนี่ยค่ะที่กัวซาเนี่ยค่ะไม่ให้เจ็บจนทรมานคือมันจะมีแบบมันจะมีอาการเจ็บแต่มันไม่ทรมานนะคะถ้าเจ็บทรมานอันนั้นมันเกินไอเราต้องลดน้ำหนักนะคะหมายถึงว่ามันจะมีเจ็บหน่อยๆอะค่ะเพราะตัวเองก็เคยเป็นในลักษณะเนี่ยค่ะมันปวดมันนอนไม่ได้อะเพื่อนก็จะมากัวซาให้ตอนกัวซาตอนเพื่อนกัวซาให้เนี่ยมันเจ็บนะคะมันโดนเพราะเราเจ็บไปหมดทั้งคือเราเจ็บไปหมดทั้งหลังอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนก็จะกัวซาให้แต่ตอนที่เพื่อนกัวซาให้มันก็เจ็บนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เจ็บแบบทรมานมากคือมันเจ็บเจ็บหน่อยๆพอทนได้แล้วอาการทรมานมันจะลดลง มันจะคลายไอ้ตัวที่ยึดตึงอะค่ะแต่น้ำหนักไม่ใช่ว่าพอเราเจ็บทรมานแล้วเราก็ยั้งความเอาน้ำหนักการกัวซาไปทรมานก็ยิ่ง คือมันจะเบากว่าที่เราเจ็บอยู่อะค่ะที่เราขยับตัวเนี่ยมันจะเบากว่านั้นคือแต่มันมีความเจ็บถามว่ามันมีความเจ็บไหมมันมีความเจ็บค่ะมันมีนิดนึงมันมีนิดนึงแต่เรารู้สึกว่าไอ้ที่เพื่อนทำให้เจ็บนิดนึงเนี่ยพอหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถนอนได้อะไรได้ไม่งั้นนอนไม่ได้เลยมันปวดมากอาการปวดมากอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องใช้น้ำหนัก กัวซาที่เหมาะสมอะค่ะไม่ทรมานเกินค่ะประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ยังมีอีกหลายเม็ดที่นิ่มนวลอย่างเช่นเม็ดพอกอะค่ะ
นี่อีกวิธีหนึ่งที่
ใช่ค่ะ
อ๋อพวกนี้ยังไม่ได้ทำ <laughs> ทำไม่ไหว
ค่ะถ้ามันปวดมากแล้วเราเหมือนเราทำอะไรไม่ได้พอกอะค่ะพอกก็จะทำให้เราเนี่ย คือ ตอนที่เราปวดนะคะตอนนั้นนะคะมันไอเส้นเอ็นเรานะมันยึดตึง คือเราทำอย่างไรก็ได้ให้เส้นเอ็นเนี่ยเขาคลายตัวลง ไอ กระดูกเส้นเอ็นตรงนั้นเอ็นตรงนั้นนะเขาไม่แข็งยึดตึงพอเราทำให้เขาคลายลงนะคะอาการทรมานเนี่ยมันจะเบาลงเบาลงก็ทำให้เราไปใช้วิธีอื่นๆได้เหมือนทำให้เรายังพอขยับเนื้อขยับตัวได้ใช่ไหมคะแล้วก็เวลาที่เราปวดเนี่ยค่ะเราอาจจะต้องหาอะไร support หลังไว้ เพื่อให้อาการปวดมันไม่รุนแรง ค่ะก็อาจจะหาอะไรที่มันมีอะไรที่ support หลังก็จะช่วยได้นะคะตัว support หลังไม่ให้หลังขยับ ค่ะก็จะทำให้อาการเนี่ยค่ะหายเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็ ไม่ทรมานมากทำให้นำไปสู่การปฏิบัติยาเม็ดอื่นๆที่จะถอนพิษให้เราได้ดูแลตัวเองนะคะให้ทำสมดุลหรือว่าสามารถ โยคะเบาๆได้อะไรได้ค่อยๆทำไปเรื่อยๆพอกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นบริเวณนั้นมันยืดคลายก็จะทำให้อาการปวดทุเลาลงจนไปถึงหายในที่สุดนะคะ ค่ะ
แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งที่เอาไปใช้อะค่ะ
มี ค่ะ
มันจะคล้ายๆกับตอนแช่มือแช่เท้าแต่อันนี้จะเป็นเอาผ้าขนหนูอะค่ะแล้วชุบน้ำแล้วก็เหยาะน้ำมันเขียวอะค่ะสองสามหยดอะค่ะแล้วก็ไปโปะไว้ตรง
โอ้ ด
เอวเลยอะค่ะส่วนที่มัน
ี ดีค่ะ
ไม่ใหญ่ <laughs> ก็เลยทำให้อุณหภูมิมันต่าง
ถ้าทำแล้ว
<laughs> มันก็เลยค่อยๆคลายมาอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าทำแล้วสบายใช้ได้เลยวิธีนี้ก็เหมือนวิธีพอกอะค่ะแต่เพียงแต่เราพอกด้วยนะ ด้วยผ้าขนหนูทำให้คลายตัวค่ะโอ้ก็ถือว่าใช้ยา9เม็ดได้ดีนะคะประสบการณ์ดีๆเหล่านี้ก็จะทำให้เราเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ถือว่าเราแก้ไขอาการเราแสดงว่าเรามาถูกทางนะคะแล้วก็สามารถประสบการณ์เหล่านี้ก็สามารถจะเป็นประสบการณ์ทำให้เราว่าเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราถ้าเราใช้แล้วหายเราจะจำได้เลยนะเราจะไม่ลืมใช้วิธีนี้สิใช้วิธีนี้สิแล้วเราจะเวลาเขาหายเนี่ยเรารู้สึกว่ามันดีจังเลยยา9เม็ดนะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะมีพี่น้องท่านใดจะเพิ่มเติมเชิญได้นะคะ
อ๋อ
ขอเพิ่มนิดนึงค่ะพี่เมย์
เชิญเลยค่ะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะคุณโสภณา
ดีค่ะ
คือที่เห็นคุณโสภณาบอกว่าตัดก้นแมลงอะค่ะก็รู้ว่าตรงนี้ค่ะว่าเราทำวิบากอะค่ะซึ่งจริงๆอีกอันนึงที่อยากจะ เสริมอะค่ะก็คือเรื่องทบทวนธรรมอะค่ะข้อ22อะค่ะ เราลองท่องแล้วก็ทำใจในข้อนั้นนะคะ ก็คือถ้าใครมีปัญหาหรือความเจ็บป่วยในชีวิตนะคะ ให้ทำความดี 4 อย่างนะคะ ด้วยความยินดีจริงใจจะช่วยให้ปัญหาหรือความเจ็บป่วยลดลงได้อย่างรวดเร็วนะคะ 1 สำนึกผิดหรือยอมรับผิด 2 ขอรับโทษ เต็มใจรับโทษ หรือขออโหสิกรรม 3 ตั้งจิตหยุดสิ่งไม่ดีอันนั้น 4 ตั้งจิตทำความดีให้มากๆ คือลดกิเลสให้มากๆ เกื้อกูลของชนและหมู่สัตว์ให้มากๆอะค่ะ ก็จะทำให้วิบากจากการที่เราไปตัดก้นแมลงอะค่ะ ก็จะได้เบาบางลงนะคะ ค่ะ ไม่ทราบว่ามีพี่น้องท่านใดจะเสริมอีกไหมคะ
ค่ะมีท่านใดเชิญค่ะน้องกุ้งบุญญาใจเชิญเลยค่ะ
ค่ะ พอดีจ้องจังหวะอยู่สองรอบแล้วจะแนะนำเรื่องกัวซาด้วยผ้าขนหนูพอดีคุณโสภณาก็มาบอกช่วงสุดท้ายแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็จะเสริมเรื่องใจอะค่ะเรื่องที่พี่กุ้งพูดไปเมื่อกี้เหมือนกันเรื่องตัดก้นแมลงอะค่ะว่าคุณโสภณาเชื่อชัดเรื่องกรรมและผลของกรรม แล้วใช่ไหมคะ ค่ะก็จะแนะนำให้หลีกเลี่ยงอะค่ะเทรนนิ่งอะค่ะทำไมใช้หลายตัวเป็นร้อยตัวเลยอะค่ะเมื่อกี้เห็นเล่าให้ฟังอะค่ะ
มันก็ จริงๆเราเลิกกินเนื้อสัตว์แล้วค่ะแล้วทีนี้เหมือนหัวหน้าสั่งมาตอนแรกเราก็ไม่รู้ตอนที่รู้ครั้งแรกว่าเราต้องทำตรงจุดเนี้ยเราก็แบบร้องไห้เลยแล้วก็แบบไม่อยากทำเงี้ยค่ะ แต่ก็คือแบบมันยังต้องทำงานที่นี่อยู่ก็เลย
ค่ะ
แต่ทำใจทำไปอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้ามีต่อไปอีกจะทำไหมคะ
ก็จะขอหัวหน้าว่าเลี้ยง
ถ้า
เพราะตอนนี้หัวหน้าก็รู้แล้วว่าแบบเจ็บตัว
ค่ะ
แต่ว่าหัวหน้าเป็นใต้เขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องกรรมอะไรของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แต่ก็อาจจะต้องพยายามอธิบายเงี้ยค่ะ
ค่ะก็
แต่มันเป็นเทรนนิ่งที่เฉพาะไม่ได้มีทุกปีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็พยายาม ค่ะพยายามหลีกเลี่ยงนะคะเห็นบอกว่าเป็นร้อยตกใจเหมือนกันนะว่าจะถามช่วงหลังอยู่เหมือนกันว่าทำไมเยอะขนาดนั้นนะคะ ให้เชื่อชัดเรื่องกรรมและผลของกรรมที่ก่อให้เกิดโรคกับเราได้นะคะเป็นกำลังใจให้คุณโสภณาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โสภณาคะขอสอบถามค่ะ ใจเราเป็นยังไงบ้างคะที่เรารู้สึกว่าเราไปตัดก้นแมลง100 กว่าตัวตอนนี้ใจยังรู้สึกกังวลกับการที่เราไปตัดก้นแมลงไหมคะ อ๋อ ปิดไมค์อยู่ค่ะ คุณโสภณาปิดไมค์อยู่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่กังวลแล้วอะค่ะเพราะว่าเหมือนว่ามันเป็นหน้าที่แล้วเรายังออกจากอาชีพนี้ไม่ได้อะค่ะก็แค่แบบแค่ว่าเพิ่มศีลแล้วก็พยายามแบบให้ถึงเวลาที่ลาออกได้เร็วที่สุดเงี้ยค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ไอ้ที่ทำมาก็ยินดีรับอะค่ะก็ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อนุโมทนานะคะ แล้วก็ ฝากนิดนึงค่ะอย่าเร่งผลนะคะ เราทำไปเรื่อยๆแล้วก็ตั้งศีลลดกิเลสไปเรื่อยๆนะคะก็ข้อ22เมื่อสักครู่นะคะ เห็นพี่เท่ยกมือพี่เท่จะช่วยตอบคุณโสภณาไหมคะ
ครับขอบคุณครับก็เป็น อะไรนะฮะเป็นกำลังใจให้นะเพราะว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติตาม คำสั่งของผู้บังคับบัญชาเนี่ย อันเนี้ย เพราะว่าหนูเองหนูก็มีอาชีพทางด้านนี้ที่จะทำเนี่ยเราต้องแบ่งนะฮะแบ่งให้ได้ระหว่างอาชีพของเรากับการปฏิบัติธรรมะของเรา แต่ที่พูดฟังดูแล้วเนี่ยปรากฏว่า อันนี้ด้วยสภาวะตัวเองเนี่ยยังแบ่งไม่ได้ถ้าเราแบ่งได้ปั๊บเนี่ยเราจะไม่เกิดความทุกข์ เราต้องแบ่งให้ได้อย่างที่ท่านอาจารย์ก็บอกอะเพราะว่าเป็นอาชีพของเราอะเราเลี่ยงไม่ได้อย่างคนฆ่าสัตว์เนี่ย ไม่ฉะนั้นเนี่ยคนก็ปวดบอกแต่ทีนี้เนี่ย ตรงนั้นเนี่ยเขาทำของเขา แต่เราเนี่ยเราไม่ได้ทำด้วยการกระทำของเราเองถ้าทำด้วยการกระทำของเราเองเนี่ยเราจะทุกข์มากกว่านี้แต่นี่เป็นทุกข์ที่อะไรเป็นทุกข์ที่เราใจของเราเนี่ยเป็นกำแพงกั้นในสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยให้เบาบางลงเราจึง ได้รับการเจ็บปวดที่ท่านมาตาลีเทพสารถีนะมาเตือนว่า อันนี้มันเป็นวิบากของเรานะเพราะเราไปทำคนอื่นแต่ทีนี้เมื่อเป็นวิบากเราต้องรับกิเลสต้องรับวิบากต้องล้าง พุทธะจึงจะเกิดไอ้ตรงนี้ก็ต้องแปลให้ได้ดีว่า วิบากเรารับเพราะเรารับอะไรเรารับเพราะมันเป็นหน้าที่หรือรับเพราะเราไปสร้างวิบากเองแต่วิบากอันนี้มันเป็นวิบากที่เราไม่ได้สร้างเองแต่มันเป็นคำบังคับบัญชาเป็นอาชีพของเราอันนี้เราก็ต้องยอมรับ เพราะเราเลี่ยงไม่ได้เป็นทุกข์ที่เราเลี่ยงไม่ได้ แล้วผสมกับ ทุกข์ที่เราเลี่ยงได้ถ้าทุกข์เราเลี่ยงได้ก็คือทุกข์ที่เราไม่ไปฆ่าของเขาเองด้วยคำสั่งของเราเองแต่นี่เป็นทุกข์ที่ เราต้องทำตามบังคับบัญชาตามสายงานตามอาชีพของเราอันนี้เราก็ต้องปฏิบัติธรรมะแล้วก็ยกอริยศีลให้มากๆขึ้นเดี๋ยวอาการนี้มันจะปวดหายเองเพราะวิธีการทุกวิธีการเนี่ยที่ทำมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ช่วยผ่อนคลาย ของอาการของร่างกายเท่านั้นเองแต่หนูเองหนูต้องทำที่ใจของหนูเองถ้าหนูทำที่ใจวางตรงนี้แล้วตัดตรงนี้ให้ได้อันนี้มันเป็นอาชีพนะแล้วอย่าไปทุกข์กับมันที่หนูทุกข์เนี่ยทุกข์เพราะใจ ทุกข์เพราะใจวิตกกังวลหวั่นไหวหวาดระแวงหวาดกลัวว่าการกระทำของตัวเองเนี่ยมันจะเป็นทุกข์ไปฆ่าคนนู้นคนนี้อันนี้มันปวดที่ใจไม่ได้ปวดที่เอวหรอก
ค่ะ
ก็เหมือนอาเนี่ยปวดที่ฟันเนี่ยปวดที่ฟันช่างมันอย่าไม่ปวดที่ใจนะปวดที่ใจอาการปวดไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะอย่างที่กุ้งบุญญาใจเนี่ยบอกก็ถูกต้องแล้วเนี่ย เราต้องปฏิบัติเราด้วยแล้วสังเกตเราด้วยนะเป็นกำลังใจให้ แล้วก็แบ่งแยกให้ดีๆเราปฏิบัติมาถูกทางแล้วแต่ทางที่ถูกนั่นแหละเรายังเฉอยู่เฉที่ไหนเฉที่ใจ ถ้าใจเราไม่เฉนะเราไม่เป็นอย่างนี้หรอกเจริญธรรมครับ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ก็ ขอบคุณ พี่น้องทุกท่านนะคะที่มานะคะให้คำแนะนำดีๆนะคะวันนี้นะคะเราก็ได้ประโยชน์นะคะจากคำแนะนำของ พี่น้องหลายๆท่านนะคะพี่น้องจิตอาสานะคะก็ขอบคุณคุณโสภณานะคะที่นำคำถามนะคะคำถามก็เป็นคำถามที่ดีนะคะเพื่อที่จะให้ได้เรียนรู้ร่วมกันแล้วก็ถ้าท่านใดนะคะมีอาการนี้อยู่นะคะก็จะสามารถแก้อาการตัวเองได้อย่างดีทีเดียวนะคะก็ได้รับ คำแนะนำมากมายพอที่จะใช้แก้ไขปัญหาต่อไปได้ไหมคะ
ได้
ได้เนาะแล้วถ้าเกิ
ต้องมีความสูง
ดมีประสบปัญหาอะไรเพิ่มไปทำแล้วเป็นอย่างไรอย่าลืมกลับมานำกลับมาเล่าให้ทีมงานสายด่วนสุขภาพพึ่งตนวิถีธรรมวิถีไทยให้ได้รับทราบด้วยนะคะ ค่ะถ้ายังไม่เข้าใจอะไรก็ กลับมาสอบถามเพิ่มเติมในวันต่อๆไปได้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ